เอามาต่อนะครับทางนิ้วที่ห้านะครับ ถ้าทุกคนได้ตาม คลิปที่ผ่านมานะครับ เล่นไล่สเกล C major ในบรรลัย บรรลัยเสียง C major นะครับ ทางนิ้วที่ห้านะครับ นะเป็นทางนิ้วสุดท้ายนะครับนะ เริ่มจากช่อง ที่ห้าเลยนะครับผม ลองลอง อฝึกจำโน้ตไปด้วยนะครับ เริ่มจากช่องที่ห้านะตัว A A B C D E F G A B C D E F G A B C นะฮะลองไล่ขึ้นไล่ลง นะฮะ A B C B กับ C ห่างกันครึ่งเสียงนะครับ อ่ะ ลองฝึกให้เร็วเร็วขึ้น ส่วนซ้ายซ้ายซ้ายสี่ที่ห่างกัน หนึ่งเสียงนะครับ A B เอ่อไม่ใช่ G A B ส่วนสายสามนี่เล่นสองโน้ต นะฮะ ไล่ลง ทีนี้ ลอง Arpeggio บ้าง Arpeggio เราก็เริ่มจากตรงนี้เลย จะเล่นอยู่ช่องที่ แปดนะครับ เราจะเล่นโน้ตตัว ตัว C C แล้วก็ E แล้วก็ G ส่วน ส่วนเนี้ยเราทาบเลยสามสายเลย ช่องที่ห้าเนี่ย นิ้วก้อยก็ทาบเลยสายหนึ่งกับสายสอง ตึงตึงตึง เห็นไหม แล้วก็ อ่ะเด่นขาด อ่าช้าๆ นะเด่น arpeggio ลองฝึกดูนะครับทุกคน ส่วนคอร์ดก็คือแล้วเราเล่นโน้ตในคอร์ดเลย คอร์ดแล้วก็กำแบบนี้ในบล็อกนี้เรากำแบบนี้ คอร์ด C นะ จะใช้นิ้วนางอยู่บนสายหก นิ้วก้อยอยู่สายหนึ่งนะฮะ นิ้วก้อยสายหนึ่ง ส่วนนิ้วกลางเนี่ย อยู่สายห้า ส่วนนิ้วชี้นี่ทาบเลยทาบช่องห้า คอร์ด C เมื่อกี้เราก็เล่นโน้ตในคอร์ด C อ่า arpeggio <laughs> ลองฝึกลองฝึกดูนะครับทุกคน นะ ลองถ้าเราจำทางนิ้วแต่ละทางนิ้วได้แล้วนะครับ เราเราไล่ไล่จากสายหกลงมาสายหนึ่งนะครับแบบสมมติว่าเราไล่แบบนี้ ได้แล้วแล้วก็ต้องเราก็ต้องเชื่อมกับทางนิ้วที่มันอยู่ใกล้เนี้ยอยู่ใกล้กัน เราจะเชื่อมกับทางนิ้วที่สองนะครับเนี่ย นะถ้าถ้าใครได้ได้ได้เรียนกับ กับในคลิปที่ผ่านมานะครับจะจำได้นะครับเพราะว่าจะสอนทางนิ้วที่หนึ่งที่สองที่สามที่สี่จนถึงที่ห้านะครับ อ่าเราจำได้แล้วก็แล้วก็ขยับมาอยู่ มันทำให้เราแบบได้โน้ตเล่นโน้ตได้เยอะนะถ้าเรา ไล่ขึ้นไล่ลงแล้วแล้วก็เราก็ลอง ไล่ สังเกตว่า ไล่จากสาย ช่อง อ่าสายหนึ่งเออช่องที่ช่องที่หนึ่งหาช่องสิบสองบ้างนะครับไล่แบบนี้ นะมันดูสังเกตและระยะห่างนะครับ ให้ให้เราจำโน้ตอ่า อ่าตัวตัวที่เราลีดตัวแรกเป็นหลักนะครับสมมติว่าเราเราเราลีดจาก โน้ตตัว A ตัว E นะครับตัว E สมมติว่าช่องนี้โน้ตตัว E แน่นอนอยู่ใกล้ๆกับก็เป็น F นะ E F G E F G แน่นอนนะครับ E F G ว่า G F กับ G ห่างกันหนึ่งเสียง E F G นะ อันนี้ D C แล้วก็ B A A B C D E F เห็นไหม G F F G A B C D E F สายหกก็เหมือน F G A B C D E F สายหกกับสายหนึ่งมันจะห่างเท่ากัน ตัวโน้ตจะ ห่างเหมือนกันนะครับ แล้วก็แล้วก็แล้วก็ต้องหาโน้ตในสายห้าเฮ้ย อันนี้ตัว A ไล่มาจากช่องแรกนะครับ จะง่ายดี จะง่าย อ่า ไล่จาก A เอ้ย G A B C เราได้แล้วเอ้ย B C อยู่นี่ B C B C แล้วก็ต่อมา ถ้าเราไล่ต่อมาก็ D E E กับ F เครื่องเสียง E F E F G A เห็นไหม B C D E F G A ไอ้โน้ตตัวนี้ตัวอะไร เราก็จำทางนิ้วตรงนี้ G A B C D E E F E F G A B C D อ่ะ เช็คทีละสายนะครับ ระยะห่างทีละสาย A A B C A B C D E F G A อ่ามันต้องไล่ อ่าจำถ้าจำได้นะระยะห่างทาง ระยะ ของโน้ตนะครับ ทาง ทีละสายได้ มันก็จะ อ่ามันก็จะง่ายนะครับเวลาเราไล่เออเราเราเล่นเราจำโน้ตง่ายขึ้นเพิ่มขึ้นนะครับ บางทีเราเราเล่น ใช่ไหมบางทีเราเล่น เราอยากมานี่ไง เห็นไหม เพราะว่าเราจำทางนิ้วได้ไงเราจำระยะห่างของโน้ตได้ มันจะไปไปเรื่อย นะมันไม่ไม่ได้มั่วนะเนี่ยมันคือเราจำตัวโน้ตได้อะ <laughs> ทุกคนนะเราจำได้มันก็สามารถไปได้ทั่วคอนะครับนะ แล้วเราจำเราจำบันไดเสียงอ่า C major ได้เนาะแล้วก็ไปได้หมด ไม่ว่าเราจะไล่ทีละสายเราก็จำได้ อ่า อ่าเราเราจำได้ เราจะขึ้นมานะเราจะขึ้นมาก็นี่ก็ได้ ถ้า เราจำได้เราก็ไปได้หมดนะเดี๋ยวเราจำเอลเปกซิโอตรงนี้ได้เราก็ได้ <laughs> มันไปได้หมดเป็นผสมกับ Arpeggio ลองดูนะครับเล่นหนึ่งสามห้าดู อ่ามันจะ มันจะเล่น pentatonic อ่าหนึ่งสามห้าก็คือ pentatonic นี่แหละนะครับเราก็จะ เราอยากไล่ pentatonic เราอยากไล่แบบ อ่า major ก็คือ pentatonic มันจะตัดโน้ตออก ถ้า pentatonic มันก็จะเสียงแบบออกมาลำหน่อย ถ้าเราเล่นแบบ major เห็นไหมมันก็คล้ายๆเออมันก็จะ ไล่ทำนองสำเนียงหนึ่ง ถ้าเราเล่น pentatonic อ่านะครับ ลองฝึกลอง ลองค่อยๆใจเย็นนะฮะมันต้องใช้เวลานะครับค่อยๆสำหรับมือใหม่มันก็ค่อนข้างยากนะครับถ้าจำโน้ตบนคอกีตาร์ได้นะครับทุกคนจะ ฝึกกีตาร์ได้เร็วขึ้นนะครับนะไล่ จะไปฝึกอะไรมันก็จะง่ายขึ้นนะครับผมลองดูนะครับลองฝึกทางนิ้วที่หนึ่งที่คลิปที่ ถึงทางนิ้วที่ห้าหัดถ้าเราจำได้หมดมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ สวัสดีครับ